สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อฟุตบอลค่ะ เป็นเสื้อฟุตบอลพิมพ์ลายนะคะ ทั้งตัวเลย ด้านหน้าด้านหลังแขนเสื้อนะคะ สามารถออกแบบและดีไซน์สีสันของงานเสื้อได้นะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ จากทีมงานของน้องมาวินบางฝ้ายนะคะ สีสวยมาก ถ้าถามว่าเป็นเสื้อสีอะไรนะคะ ตอบว่าทุกสีเลยค่ะ เพราะว่าสีสันที่ใส่ตอนนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ให้ดูนี่ค่ะบรรยากาศของเสื้อนะคะ คือเด่นมากนะคะ สีจริงนะคะ มีครบทุกสีเลย ไล่สีได้เลยค่ะ ตั้งแต่เหลืองส้มแดง เขียวฟ้าน้ำเงินม่วงนะคะ มาครบเลย แล้วก็สำหรับใครที่ชอบงานที่เสื้อมีสีสัน แล้วก็มีลวดลายแบบนี้นะคะ ก็ลองมาคุยกันได้นะคะ กับร้านสนามศุภชุดกีฬาของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกราฟิกกันใกล้ๆนะคะ เพราะว่างานจริงนะคะ สวยแล้วก็คมชัดทั้งตัวเลยค่ะ สีแรกนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่เรากำลังจะดูอยู่จะเป็นโทนสี เรียกว่าเป็นโทนสีเข้มแล้วกันนะคะ สีเข้มมีสีอะไรบ้างนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ก็คือชมพูฟ้าเขียวม่วงอะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นโทนสี โทนสีมืดสีเย็น อ่ะ เป็นโทนสีเย็นไม่ใช่สีเข้ม โทนสีเย็นนะคะ แล้วก็ดีไซน์นะคะ ลวดลายที่เห็นตอนนี้ก็จะมีลายเต็มตัวเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังลายนะคะ จะเหมือนกันนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังสีเหมือนกันชมพูนะคะ ชมพูม่วงฟ้า ค่อยๆไล่ไปเขียวนะคะ ส่วนด้านหลังถ้ามองจากทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็นม่วง เอ่อ ฟ้าม่วง น้ำ น้ำเงินม่วงมา แล้วก็จะมาชมพูเข้มนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ที่ลวดลายของตัวเสื้อนะคะ ลวดลายคือลวดลายเยอะมาก แต่ แต่มันไม่ได้แบบว่า ไม่ ไม่ได้แบบว่า เอ่อ ฉูดฉาดเกินนะคะ คือทั้งดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยมันลงตัวกันมาก ทั้งลวดลายแล้วก็สีสันนะคะ เลยทำให้งานเสื้อพอถ้าทีมได้ ได้ใส่แล้วเนี่ยจะแบบลงตัวมากเลย ยิ่งเวลาอยู่ทีมรวมๆกันหลายๆคนมันเท่มากๆนะคะ มันเท่มากๆสำหรับสีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คืองานด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ ก็จะเขียนชื่อทีมนะคะ น้องมาวินบางฝ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ ห้าสิบแปด แล้วก็มีข้อความด้านล่างนะคะเล่าหว่า เล่าหว่านะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะสามารถใส่เบอร์นักเตะได้นะคะ สำหรับเสื้อจะใส่สปอนเซอร์ ใส่ชื่อทีม ใส่ชื่อของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เหมือนทีม ทีมนี้นะคะ สทอภินันท์แสนจินดานะคะ อยู่ปู่เจ้านั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูอีกสีหนึ่ง สีร้อนนะคะ โทนเสื้อสีร้อนนะคะ นี่ สีจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ดีไซน์เหมือนกันเลย สำหรับสีโทนร้อนนะคะ ก็จะเป็นเหลืองส้มแดง อ่ะ เหลืองส้มแดงชมพูเข้ม เป็นโทนสีเข้มๆไปเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนกัน ใส่ชื่อใส่เบอร์ นักเตะได้นะคะ ใส่ดีไซน์เพิ่มเติม ถ้าหากอนาคตอยากใส่รูปก็ใส่ได้ค่ะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ที่แขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อ อ่ะ ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ จะมีแสนจินดาสนุกเกอร์นะคะ เห็นหรือเปล่า อ่ะฝั่งนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนิดนึงนี่ นี่ค่ะ แสนจินดาสนุกเกอร์นะคะส่วนแขนอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไร ก็จะเป็น เจ็ตบางฝ้ายนั่นเองค่ะอันนี้อยู่ที่ลูกค้านะคะว่าอยากใส่ข้อมูลเป็นอะไรบ้างนะคะทางร้านเราก็ใส่ดีไซน์ให้ได้ทั้งหมดเลยค่ะตามที่ลูกค้าต้องการนะคะโลโก้นะคะโลโก้หากมีโลโก้ก็สามารถใส่โลโก้ได้เช่นกันนะคะความพิเศษเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวจะให้ดูก็คือเรื่องของคอเสื้อนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ความพิเศษของงานเสื้ออย่างคอเสื้อแบบนี้นะคะเป็นคอเสื้อที่สั่งพิเศษนะคะ ข้างหนึ่งเป็นสีเหลืองส้มอีกข้างหนึ่งเป็นสีแดงนะคะเท่มากเลยสำหรับงานเสื้อแล้วก็ตัดขอบด้วยสีดำนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังตัวเสื้อก็จะเห็นเป็นสีแบบนี้หมดเลยนะคะสำหรับโทนสีร้อนนะคะส่วนสีเย็นอ่ะให้ดูงานด้านหลังก่อนให้ดูงานด้านหลังก่อนนะคะว่าเอ๊ะเวลาเราเห็นงานเราจะเห็นเป็นยังไงเนี่ยค่ะเราจะเห็นเป็นครึ่งหนึ่งเป็นสีหนึ่งนะคะเหมือนอันนี้ครึ่งหนึ่งเป็นสีฟ้าอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีชมพูนะคะสีชมพูเข้มเลยค่ะ สวยมากๆนะคะอ่ะให้ดูเพิ่มเติมนะคะว่างานพิมพ์นะคะ ละเอียดขนาดไหนคะนี่ค่ะอันนี้คืองานพิมพ์ชื่อนะคะแล้วก็ลวดลายที่เป็นกราฟิกข้างหลังสีชมพูสีม่วงนะคะ คมชัดมากเพราะว่า ลายเสื้อที่เห็นนะคะเป็นลายเสื้อที่ทางร้านออกแบบเอาไว้แล้วแล้วถ้าลูกค้าต้องการแก้ไขนะคะก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะงานที่เราออกแบบไว้งานจริงนะคะจะสวยคมแล้วก็ชัดมากๆ แต่ถ้าหากลูกค้านะคะอยากได้งานที่ ออกแบบเองก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะเพราะว่ากว่าจะเปลี่ยนแบบจากแบบกระดาษนะคะมาเป็นแบบ ไฟล์เป็นแบบดิจิตอลนะคะก็ต้องให้กราฟิกขึ้นงานขึ้นไฟล์ใหม่นะคะแต่สามารถทำได้ไหมทำได้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือคอเสื้อสีโทนเย็นนะคะฝั่งหนึ่งสีชมพูฝั่งหนึ่งสีฟ้านั่นเองค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานเสื้อนะคะงานจริงสวยมากสีสวยมากๆนะคะใครที่อยากได้เสื้อแบบนี้ก็มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะทีมงานมาวินบางฝ้ายนะคะงานเสื้อเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรีบจัดส่งให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ